เป็นเหตุสะเทือนขวัญต่อคนดูกลางโรงละครนะครับ เมื่อนักแสดงสาวได้มีการฆ่าตัวตายในวันเปิดการแสดงละครเวที
ตอนนี้ไม่สะดวกตอบอะไรทั้งนั้น
คุณไม่เชื่อหรอกว่าดาวฆ่าตัวตาย คุณจะหาหลักฐานมาหาตัวฆาตกรให้ได้
ไม่ไง จะสงสัยอะไรผมก็สงสัยไปนะผมจะเอาทุกอย่างกลับคืนไป
หลักฐานชิ้นสำคัญด้วยเนี่ย
ดาวไม่ได้อยากตายเลยอะ
บางทีอะฆาตกรอาจจะกลับมาเก็บร่องรอยอะไรสักอย่างป่ะ
เพราะมึงพวกกูเลยต้องตกอยู่ในสภาพนี้ไง
สิ่งที่ผมอยากบอกทุกท่านก็คือ ดาวถูกฆาตกรรมครับ แล้วผมมั่นใจด้วยว่าคนที่ฆ่าดาวก็อยู่ในห้องที่นี่ตอนนี้
คงจะมีแค่ฉันคนเดียวอย่างนี้ตลอดไป